รีวิวของเล่น
เนาะ
ใช่ครับ
อืม
มีของเล่นนี้ด้วยโจร
อืม
มีตั้งหาด้วยครับแม่
ครับ
ด้วยครับ ยิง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 ให้ตายเลยก็มีปลาหมึกอยู่ในน้ำอยู่มีเรือด้วยครับ แล้วก็มีเครื่องบินด้วยค่ะนี่มีสีเขียวก็มีสีส้มก็มีสีน้ำตาลครับ
Okay.
โอ้โหเยอะเองเลย
ใช่ครับ แม่คะซื้อมาให้เหรอคะแม่
ครับ
แม่คะไม่ด่าเลยแม่ ไม่ด่าหรอเย่ คือมีดครับ <laughs> มีดค่ะ มีอันนี้ด้วยค่ะมีทหาร มีปืนสองอัน มีปืนสองอัน มีปืนยาวครับ
พอแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่องตูเลยนะคะบ๊ายบาย